สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ การ ทำ ต้มซุปเปอร์ นะครับ ต้มแซ่บซุปเปอร์นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ตีนไก่นะครับ แล้วก็เห็ดฟาง วันนี้จะใส่เห็ดฟางด้วยนะครับ แล้วก็จะมีใบมะกรูด มะนาวนะครับ ใบกะเพรา แล้วก็ ข่าตะไคร้ นะครับ มีพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน นะครับ แล้วก็มีกระเทียม มี หัวหอมนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาเกลือนะครับ ส่วนผสมก็หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ เห็ดนะครับ บางคนอาจจะชอบเห็ดฟางหรือว่าเห็ดอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย หรือบางคนจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาหั่น ข่า นะครับ ให้เป็นแว่นๆนะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เราก็จะหั่นไว้แล้ว เราก็จะทุบนิดนึงนะครับ หอมนะครับ เราก็จะทุบนิดนึงเพื่อให้กลิ่น ออกแรงมากขึ้นนะครับ ต่อไปกระเทียมนะครับ พริกเราจะใช้วิธีหั่นนะครับ ส่วนพริกขี้หนู เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ลงในหม้อนะครับ หม้อที่เดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยนะครับ กระเทียม หอมแดง พริก ตามด้วยเกลือนะครับ เสร็จแล้วเรา ใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ อันนี้เราต้องต้มให้เปื่อย อย่าลืมหั่นเล็บนะครับ คนนิดนึง ระหว่างที่เราต้มไปนะครับ เราก็มาหั่น เห็ดฟางนะครับ ปิดฝาหม้อนิดนึงนะครับ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีเห็ดค่อนข้างเยอะหน่อย กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้เริ่มออกมาแล้วครับ เราต้องใช้เวลาต้มนานนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ ตีนไก่เปื่อย ตอนนั้นเราเบาไฟลงนิดนึงแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ เสร็จแล้วเรามาหั่นเห็ด รอนะครับแล้วก็ ฉีกใบมะกรูด วิธีการฉีกนะครับ ฉีกแบบนี้ กลิ่นจะค่อนข้าง ออกมาแรงนะครับ เสร็จแล้วเราสับพริกขี้หนูนะครับ บางคนอาจจะใช้วิธีทุบ นิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแต่ผมจะใช้วิธีสับ เพื่อที่จะให้ รสเผ็ด ออกมาได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามารอ ตีนไก่เปื่อยนะครับ แล้วเราค่อย เอ่อใส่ส่วนผสมต่างๆนี้ลงไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราต้มมาได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่า เปื่อยหรือยังนะครับ หอมเลยครับ ครับก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่เห็ดฟางลงไป นะครับ ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีก ประมาณห้านาทีนะครับ แล้วเราถึงจะมาปรุง ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับ ครับ หลังจากห้านาทีผ่านไปแล้วนะครับ เห็ดเริ่มยุบแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ ใบมะกรูดนะครับ ที่เราฉีกไว้ ใส่น้ำปลานะครับ พริกขี้หนูที่เราสับแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ต่อไปก็ ใส่ใบกะเพรา กับมะนาวนะครับ แต่เราต้องใส่หลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะครับ มะนาว จะต้องมีรสเผ็ดเค็มเปรี้ยวนะครับ ต้มซุปเปอร์เห็ดฟาง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดลงชามนะครับ เพื่อเสิร์ฟนะครับ เสร็จแล้วครับ ต้มแซ่บตีนไก่นะครับ